มันอยากหืนก็เพราะอย่างเงี้ยนะ มันได้กลิ่นสัตว์อะเนาะ นะ สงสารจังเลยลูก ตายแล้วเงาะเอ้ย ชีวิตเธอก็คงจะไม่ได้บุมบุมทั้งชาติละ เดี๋ยวอีกหน่อยเธอก็ได้ไปทำมันหมันละลูก อยากบุมบุมจนตัวสั่น น้องก็ตัวเล็กเกิน
Hey. Stop. No.
<laughs>
Stop it.
เอาเอาเอา เอาเอาเข้าไป <laughs> ทรมานใช่ไหมลูก โอ้ยตายตายตาย No problem Papa protect you He cannot boom boom you ลูก
No. Stop. No. Sit, stay. Sit, stay. Okay?
Cannot control อ่ะป๊าป๊า same you แหละ when you was young อ่ะ you wanna boom boom อ่ะ
No. <laughs> If somebody told me to sit, stay, I would sit, stay.
อ้าว they horny อ่ะ
Right?
Like the man they horny they go have to go boom boom
Yeah.
ใช่ไหมลูก ฉันเป็นสัตว์อะเนาะลูกเนาะ
What is no? No.
น้องมันตัวเล็กอะลูก Cannot leave them together from now on.
Yeah.
ผู้หญิงเขาไม่ยอม บราวนี่มันไม่ยอม มันไม่ให้ มันเป็นเมน บราวนี่เนาะ หนูเป็นเมนนะลูกเนาะ ไอ้เงาะมันก็ อยากบุมบุมจนตัวสั่น เฮ้ย นั่น ดึงผ้าละอ่ะนั่น นั่น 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 มันทำทุกวิธีทาง เพื่อที่มันจะได้บุมบุม เอา โอ้ยตายแล้ว ลูกฉัน สงสารจังเลยลูกเอ้ยทรมานใช่ไหมลูก You want to take tower to boom boom. น้องมันไม่ให้บูมบูมเหรอลูก มาม่าก็ไม่ให้หนูบูมบูมน้อง น้องมันตัวเล็กเกิน น้องมันสองโลกว่าเอง ตัวเอง เกือบจะหกโลแล้ว อันนี้ อาการหมาหื่นเป็นอย่างนี้นะครับ หมาหื่น หมาหื่นผู้น่าสงสาร นะ นั่น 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 ได้ละ ได้ที่ละ เอาเอาได้ทีละทำเป็นเนาะทำเป็นหรือเปล่าเนาะ เงาะเอ้ย ผ้าน้องก็ ทับ ผ้าหนูนะลูก